หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ที่เดินทาง มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงคราม บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนี่นะครับช่วงเช้าๆ บ้านท่าบ่อนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ นี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพ
สาธุปีไหนปีไหนก็ให้ได้พบเจอนะจ๊ะ
<laughs> สาธุขอบคุณมากๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
กราบนมัสการค่ะ
นะครับญาติโยมจำได้นะครับมาทุกปีทุกปีนะครับ โยมผู้ทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้นะครับนี่ <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สาธุ
<laughs>
ไปลูกเขาเมือง
ภาพมันย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงพระอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับงานปฏิบัติธรรม ปริวาสกรรมวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมทำบุญใส่บาตรนะครับ บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ใกล้ จะสุดสายทางบิณฑบาตแล้วนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุ สาธุสาธุ โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เอาเจอกันอีกแล้ว
สาธุ เจอกันอีกแล้ว สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ค่ะ
<coughs> โยมจำได้นะครับ สองปีสามปีแล้วนะครับถ่ายภาพแบบนี้นะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับญาติโยม ผู้เลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับออกรับบิณฑบาต นะครับของโยมนะครับโยมมาใส่บาตรให้นะครับ คณะสงฆ์นะครับไม่รู้ว่ากี่รูปเหมือนกันนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ขอเดินตามหลังนะครับบิณฑบาต อยากให้เห็นบรรยากาศของคณะสงฆ์จำนวนมากๆนะครับ มาร่วมงานปฏิบัติธรรม ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ เด้อ <coughs>
การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ให้กับพี่น้องชาวบ้านท่าบ่อเราด้วยดีเสมอมาก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระคุณเจ้าข้าพระศรีชัย หรือหลวงปู่บุญมีและที่นิโยพวกเรา นะที่จะได้ยินตอนเช้าและท่านก็จะได้เทศนาสั่งสอนนะทุก ทุกเช้านะ นะถ้ามีการเป็นงานก็ยิ่งยิ่งได้ยินทุกวันหลวงปู่จะแนะนำนะการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล นะก็บรรยากาศนั้นก็จะยังคงอยู่นะไปพวกตราบชั่วชีวิตของพวกเรา วันไหนที่ยังมีอาตมาภาพยังมีพระเดชพระคุณ พระครูเจ้าวาดของพวกเราอยู่ ก็จะได้นำพาพวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ นำพาพวกเราได้ไปสู่แสงสว่างแห่งความสงบสุขนะอัน ร่มเย็น ในร่มของพุทธศาสนา ในร่มเงาแห่งญาติในร่มเงาของความสมัครสมานสามัคคี นะก็จะได้มีจะได้เกิดนะกับญาติโยม กับพวกเรา ชาวท่าบ่อ นะทุกท่านทุกคนนะตลอดไป ฉะนั้นอาตมาภาพ หวังเป็นอย่างยิ่งนะไม่หวังละปีนี้ก็ต้องต้องเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ ทำแล้วก็ต้องให้ดีกว่าเดิมนะญาติโยมเด้อแต่ฝากไว้เป็นข้อคิด ทำความดีแล้วดัง ดีกว่าถูกทางถูกทางของความชั่ว นะ ทำไม่ต้องอายใคร <laughs> เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
มองเห็นซุ้มประตูวัดแล้วนะครับนี่
นะ การทำบุญ
เด้อสาธุสาธุ ใกล้จะเข้าถึงวัดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วันทบ่อแห่งนี้นะครับนี่งานปฏิบัติธรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ โอ้สาธุสาธุ <laughs>
ขอสุขภาพ
ขอสุขภาพแข็งแรงกับพ่อเนาะ
เจ็บบ่เป็น
นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงหายจากโรคจากภัยเด้อ
สาธุ
นะครับโยมแม่นะครับฝ่ายพิธีกรรมพิธีกรนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สาธุสาธุ
คุณตาอายุหลายปานใดปีนี้
แปดสิบครับ
โอ้ แปดสิบปีแล้วนะครับแข็งแรงแข็งแรง สาธุสาธุ
มันบ่ได้เฒ่าได้หกสิบห้านึง
หกสิบห้าวะ นะครับมองเห็นซุ้มประตูวัดแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้ออกบิณฑบาตวันแรกที่
เพิ่มเติมนะก็คุณแม่บุญมีหย่อนเนืองนะ
นะครับวัด ศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับบ้านท่าบ่อนะครับเนี่ย
พร้อมครอบครัวก็ได้นำปัจจัยมาร่วมทำบุญนะสองร้อยบาท
สาธุสา
นะได้ใส่บาตรญาติโยมหลายเติบเนาะญาติโยมเราเห็นพระเห็นสงฆ์โอ้ยอบอุ่นได้อย่างนี้
สาธุ
นะบรรยากาศแห่งบุญบรรยากาศแห่งกุศล นะเช้าๆขึ้นมาเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะที่มาจากทางวัดบ้านเกาบอนะทางวัดศรีสงครามหรือ พระ ที่เดินทางมาร่วมนะในงาน
สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
มาบุญประจำปีนะปฏิวัติกรรมกับร่วมกับทางวัดศรีสงครามโอ้ท่านมหาตุ้มก็มาเนาะบ่เห็นเนาะ
สาธุ
โอ้มหาตุ้มเนาะ ตายแล้ว เราตึกตึกพร้อมกันเด้อพร้อมกันได้
เข้าไปในวัดแล้วนะครับเนี่ย
ก็จะตึกแล้วพวกเราโอ้ยคอยตึกแห้งกว่าเจ้า โอ้ยิ้มเลยมาตุ้ม เอา เห็นเห็นครูบาอาจารย์เนี่ยชื่นใจศาสนาของพวกเราก็ยังมีคนประพฤติปฏิบัติอยู่ญาติโยมปฏิบัติตอนไหนได้ตอนนั้นนะก็คือทำ คำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาของพวกเรา นะทำตอนไหนได้ตอนนั้นทำตอนไหนสุขตอนนั้น นะ ให้โอกาสกับตัวเองเด้อญาติโยมเด้ออย่าว่า อย่าว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเลย
โยมคนสุดท้ายนะครับเนี่ย
เออเก้าอี้ก็มีให้นั่งนะทางวัดมีบริการ เออ เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยต้องการ ต้องการอะไรได้ได้อันนั้นนะทางวัดสงครามมีให้กับพวกเราทุกท่านทุกคน นะเปิดโอกาส ให้ญาติโยมได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล
สาธุสาธุเลี้ยงจักโตละมา
นะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
สิบค่ะ
ปาดต้องยี่สิบเด้อจังสิพอเด้อ
ญาติโยมเด้อ ที่บริจาคเงินเลยตอนนี้
ขังไว้ได้
ขังไว้เอาติ
ลุกเอารถอย่า
โยมแม่ขัง
โอ
ผู้บลุกกับลุก้เอา บ่ให้ดอก หรือหรือปุ๊กผู้ใหญ่ก็ได้พ่อผู้ใหญ่ยันก็ได้ท่านหมู่สี่หรือท่านพ่อกำนันอวัฒน์ใจดิษ
เข้ามาในวัดแล้วนะครับนี่
ทางด้านหมู่หก
มีญาติโยมนะครับมารอใส่บาตรอยู่ในวัดนี้นะครับนี่
นะ ได้ตลอดเวลาเป็นบุญเป็นกุศล
พร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ
เห็นแล้วก็อบอุ่น เจริญพรนะวันนี้ก็ได้มา ต้อนรับนะญาติโยมเด้อ
<laughs> มาช้าๆนะครับ
มาต้อนรับครูบาอาจารย์มาต้อนรับพ่อขาวแม่ชี
เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
ทางบ้านเราก็
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวย
ถ้าได้เห็นก็ต้องไปเหยียบเด้อ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ร่ำรวยเด้อ สาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เหยียบได้
โอ้นะครับสาธุสาธุ
ประจำปี
สาธุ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 
โดย นำมาพุทธิจักรก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ภาวนากิจ
สาธุ
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
จังหวัดเลย มาก็
<laughs> สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ก็จะอยู่ให้สู้
สาธุสาธุ มาท้ายและท้ายสุดด้วยนี่
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
โอ้นิพพานะปัจจโยโหตุจ้า
โอ้ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ